เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมพี่น้องสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับการ check sound เช็คระบบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับพี่มอสเปิด PA ให้ด้วยนะครับ หรือว่านะครับ พร้อมได้ยังเอ่ย เนาะ <laughs> สำหรับช่วงนี้นะครับผมฮะอาจารย์ยะเปิดไฟให้นะครับผมอาจารย์ยะ พร้อมแล้วครับผมมาสำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับผมมารีบเร่งเร็วไวครับสำหรับช่วงนี้ด้านในนะครับผมมาพร้อมที่จะส่งมอบความสุขนะครับ แต่รออีกสักครู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้คือเก่าคือเดิมครับผมเรามีสิ่งที่คู่ควรสำหรับท่านนะครับผมฮะมาแจกอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับด้านหน้าเวทีอีกเช่นเคยนะครับ ผมเมื่อนี้นะครับสิเป็นการแจกอีกแล้ว ไปหมองใดก็แจก ไปหมองใดก็แจกครับผมพี่น้องเอ้ยอยากได้ของฟรีฟ้าวเด้อพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ภายรอบนอกนะครับมื้อนี้นะครับของแจกเข้าหลายนะครับบ่เบิด แจกบ่เบิดดอกมื้อนี้ครับผม <laughs> มายัง วันนี้นะครับเราจะมาร่วมแจกครับผมฮะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่งมอบ แจกกับมือเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะของแจกเข้าหลาย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดอยู่รอบนอกครับผมมารีบเร่งเร็วไวเลยสำหรับช่วงนี้นะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมผู้ใดอยากได้ของฟรีอย่าลืมอย่าเล่นเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆห้านนี่เด้อพี่น้อง โอ้ยห้านเด็กของไม่ไงไล่ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาเลยใช่ไหมเนี่ย พี่โมเอาเลยใช่ไหมอยากเลยใช่ไหม
คือเก่าคือเดิมครับผมพี่น้องนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับของฟรีเราแจกครับผมมาสำหรับวันนี้เครื่องดื่มโสมโอทีนะครับ เราก็แจกเช่นเคยนะครับมื่อนี้ทำหน้าที่นะครับ ผมมาแทนคุณพ่อยุทธนะครับ คุณพ่อยุทธบอยู่เนาะนะครับ วันนี้นะครับ อยู่คู่กับน้องอุ๋งอิงนะครับ เป็นพิธีกรจำเป็นนะจ๊ะ <laughs> มื่อนี้นี่ของแจกเอาวันนี้พี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ของฟรีจากมือน้องอุ๋งอิงนะครับ ผมมารับกันได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เรามีกระเป๋า
แจกกระเป๋านะครับถุงกระเป๋า
ถุง นะครับ ปุ๋ยรุ่งอรุณนี่ครับพี่น้องยังงามๆนะครับ พี่น้องไปใส่ของใส่หยังก็ได้นะครับ หรือว่าสิไปหาหน่อไม้ก็ได้เด้อ
มี MC คนใหม่นะครับทุกคน
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงมาแจกเนาะ จากข้าวเด้อ
ได้ของดีมาแจกพร้อมพี่น้องครับ
ท่องท่องท่อง ท่องท่องท่อง ท่องมาแจก
อันนี้ของดีน้องโจกับใช่แล้วครับนี่ปิดท่าด้านเขียดโทรศัพท์เป็น นะครับ นี่ เลื่อมทองแผ่นทองของ นะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับหลวงตาโนหลวงตามหาชนนะครับออกมาให้อย่างนี้เพิ่นเอามาแจกแฟนครับสาวน้อยเพชรแพงของดีสิได้ปกปักรักษา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคล นะครับเอาพี่น้องเรียกคิวมาเอาเลยนะครับ
อยากได้เรียงคิวด้านหน้าเวทีเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้จากมือนุ่มโจเลยครับผมจากนุ่มโจโดยตรงครับสำหรับตอนนี้นะครับแผ่นทองสิ่งสิริมงคล นะครับ มาแจกพร้อมน้องอุ้งอิงก็แจกพร้อมสำหรับช่วงนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมารับคิวต่อเอานะครับผมสำหรับของสิริมงคลนะครับจากมือบอสโจเอาสิแจกแล้วพี่น้องช่วงนี้
เอาเลี้ยงคิวมาเอาเลยนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อันนี้รุ่นนี้นะครับรุ่นปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
รุ่นนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วบ่แม่นปลุกบ่ทันตื่นเด้ปลุกเสกเรียบร้อยเดี๋ยวได้ครับพี่น้องนะครับใจเย็นๆได้สุคนได้สุคน นะครับ เอาไปใส่เคสโทรศัพท์ก็ได้เด้อพี่น้องนะครับใส่เคสโทรศัพท์เฮาหรือว่าไปติดไว้ในรถนะครับไปไว้ในรถ เพื่อประดับให้กับสิริมงคลกับตัวเอง
อาจารย์ไม่สิดังบ่
ทั้งพี่เนี่ยบอลเพิ่นมาทั้งพี่แน่ทั้งพี่แน่ใจเย็นๆเด้อใจเย็น
เหยียบกระเดียงเบิ่งสิดังบ่
มันข้าง บลบจิตเก่า
เจ้า
ผู้ใดรับไปนะครับก็สิได้ไว้ถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่มือเอิ้นมือเฮือทักตัว เอาใส่เคสโทรศัพท์นะครับนุ่มโจกับอุ๋งอิงก็ใส่เคสโทรศัพท์คือกันนี่ จากหลวงตามหาชนนะครับหรือหลวงตานุ
ใส่แล้วรวยขอให้ถูกหวย
เอาใส่เคสโทรศัพท์เลยเด้อพี่น้องเด้อใส่เคสโทรศัพท์เลยเด้อ หลวงตาอยู่วัดเทพวนารามนะครับ จากอำเภอบ้านแพ้วนะครับ หลวงตาที่มอบ หลวงปู่ทวดให้นุ่มโจเลยนะครับมื้อนี้เพิ่นกับมาครับ
น้องอุ้งอิงมาแล้วเอาซอยพ่อแจกไปเนี่ย
เอา หรือใส่กระเป๋าเงินนะครับผู้ใดว่ามีเคสโทรศัพท์ก็ใส่กระเป๋าเงิน นะครับโอ้ยมาสาวหน่อยพี่บันแพงเราได้ของดีจากมือพ่อโจจากมืออุงอิงพร้อมนะครับนุ่มโจกันรับมาจากหลวงตาดิ หลวงตาโน
ครับรับมาแล้วก็ส่งต่อให้พี่น้อง FC นะครับ ผู้ที่รับต่อนะครับขอให้
อันนาประตูมันขายบัตรละเท่าไรล่ะคุณแม่120 บาทบ่โอ้นั่นแหละถือว่าร่วมทำบุญได้บุญได้มวลน้ำกันเอาผู้ใดบ่ใช่ได้มาเอาเด้อ โอ้เอาไปสองเอาไปสามจะมีเมียสามคนบ่
โอ้คือหลายคนแท้บัดนี้ เอาละครับพี่น้องนะครับผู้ที่อยู่รอบนอกนะครับรีบเร่งเอาไว้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ
สาธุ
เขาสู้ด้านในได้เลยนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับว่าได้แจกแต่สิ่งสิริมงคลเท่านั้นนะครับวันนี้ของแจก
แจกร่วมมวลพร้อม
ครับผมทั้งแจกทั้งความมวลแจกทั้งโสมแจกทั้งกระเป๋า
เมื่อนาเสือแจ้งซ่องแจกซ่องผ้าป่ามาพร้อมซ่องขาวมาแจกอีก
นะ บัดหาผู้ลังคนเป็นมุสลิมเฮ็ดจังไดบัดนี้ แจกคือเก่าต้องเอาเนี่ย
เอาได้บุญหลายๆ
สาธุสาธุเด้อคุณพี่คุณพ่อคุณแม่ให้ได้บุญหลายๆ
เมื่อคืนนี้ ฝนตกทั่วภาคอีสาน สาวในแพทย์แสดงอยู่ทั้งด้าน นะครับอยู่ทั้งด้านไอ้ โคราชฝนกระห่ำตกตั้งแต่3 ทุ่มจนฮอดวินาทีแต่ว่ากันเล่นได้เล่นพี่น้องกันบ่ยอมหนีตากฝนเมื่อมาล่ำแต่ว่ามาศรีสะเกษมื่อนี้ปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินข่าวว่าทางด้านวัดเพิ่นบนไว้โอ้ของดี
เอารับพี่น้องนะครับสิ่งสิริมงคลได้ไปแล้วครับผมจะลืมใส่ใต้เคสโทรศัพท์
เอาไปรวยเอาไปเฮง สำหรับท่านที่นะครับท่านมารับของดีในตอนนี้ถือว่าท่านมีโชคนะฮะ มาเลยนะ
หมอโชคมาแล้ว
พุทธังโชคธรรมังโชคสังฆังโชคนะฮะมาเลยฮะ ถือว่าท่านมีโชคนะฮะท่านไหนเดินมาถือว่าท่านมีโชครับโชคขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเลยฮะ
โอ้ทางพี่นะครับหัวหน้าวสัน นะครับเอาได้คุณพ่อได้เด้อ
ผู้ใดบ่มีเคสโทรศัพท์ก็ใส่กระเป๋าเงิน
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัตร
ยกมือใส่
ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อธิษฐาน วันที่หนึ่งคนนี้ก็สามโต
สาธุสาธุ
นี่ละพี่น้องมาเร็วก็จะเป็นเรื่องสี่ละเราอาจจะมีของแจกของอะไรตลอดแทบจะทุกงานเลยนะครับ
เต็มเต็ม ก็อย่าลืม อายุ วันเกิดพ่อโจก็ 30
ทั้งจากผู้
นั่น
เต็มเต็มไกลหน่อย
มาแล้ว 30
สนับสนุนหลัก
พ่อโจเกิด 30 ลูกสาวเกิด 13
ที่หลังไปแจกข้างหน้าเลยของเรามีแจกหลังเวทีอยู่แล้ว
พุทโธพุทโธทำโมทำโมเฮงเฮงเลยเลย
อย่าซื้อหลาย
น้องเอาหายแล้วนะครับเอาพี่น้องที่นี่ลำลาไปก่อนครับขอบคุณและ
ซื้อพอฟัง
เอาพ่อได้รุ่นเด้อพี่น้องเอาพ่อได้รุ่น
สวัสดีครับ
เพราะงั้นเอา